ณ ที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็นจังหวัดนราธิวาสนะครับได้จัดกิจกรรมงานบุญเนื่องในวันพระ โดยการจัดพิธีบุพเปตพลีนะครับเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วและผู้วายชนจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยภายในงานนะครับท่านประธานฝ่ายฆราวาสจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยจากนั้นคณะสงฆ์นะครับได้นำทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย พิธีกรนำอาราธนาศีลนะครับจากนั้นก็ได้กล่าวคำอาราธนาธรรมคณะสงฆ์ให้ความเมตตาสวดพระพุทธมนต์ในบทธรรมนิยาม ก่อนที่คณะท่านเจ้าภาพนะครับจะได้ประกอบพิธีทอดผ้าบังสุกุลอุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วและประกอบพิธีกล่าวคำถวายมัตตกาภัตตาหารเป็นสังฆทานเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่บรรพบุรุษ พร้อมทั้งได้มีการถวายผ้าไตรจีวรนะครับเครื่องไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ สำหรับวันธรรมสวนะหรือว่าวันพระนะครับเป็นวันที่ชาวพุทธจะเข้าวัดทำบุญตักบาตรรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาแล้วก็รับฟังพระธรรมเทศนา โดยหลายท่านนะครับก็จะรู้จักกันในวันที่เรียกว่าวันอุโบสถด้วยซึ่งเป็นวันแห่งหลักในการสร้างความดี พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงมีพระบรมพุทธานุญาตนะครับให้ชาวพุทธนั้นได้มีโอกาสในการทำความดีต่างๆโดยผ่านการประกอบบุญญกริยาทั้ง10ช่องทางตั้งแต่การทำบุญตักบาตรเป็นทานามัยนะครับการรักษาศีลเป็นศีลมัยการเจริญสมาธิภาวนานะครับเบื้องต้นก็เป็นภาวนามัย ทั้งหมดทั้งมวลก็นำไปสู่การละชั่วทำความดีทำจิตใจของเราให้ผ่องใสพร้อมทั้งสวมหัวใจของยอดกัลยาณมิตรเชิญชวนบุคคลอันเป็นที่รักในการทำความดีรวมกันนะครับ จากนั้นการอุทิศส่วนกุศลนะครับก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในบุญญกริยาวัตถุ10ประการก็คือปฏิทานามัยบุญที่สำเร็จจากการอุทิศบุญด้วย ทั้งนี้ก็เป็นไปนะครับเพื่อจะเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทิตาด้วยต่อบรรพบุรุษบุพการีผู้มีพระคุณของเราและที่สำคัญคือเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนานะครับก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับกิจกรรมงานบุญของทางศูนย์ปฏิบัติธรรมนะครับที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็นจังหวัดนราธิวาสด้วยนะครับสาธุครับ